ตำปูปลาร้านะครับของเราจะเป็นน้ำปลาร้าสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเองเป็นน้ำปลาร้าที่ต้มสุกสะอาดผ่านมาตรฐานนะครับหลักๆของร้านผมก็จะเป็นเมนูปลาร้าครับจะเด็ดกะเพราถาดครับเราจะใส่ถาดก็คือเรื่องรสชาติกับปริมาณคุณภาพกับในราคาที่ย่อมเยาสั่งตามพี่ไม่ดีให้ทิปชื่อก๊อฟนะครับเป็นเจ้าของร้านตำและยำเคหะบางพลีครับร้านตั้งอยู่เคหะบางพลีซอย C4 ตำบลบางเสาธงครับเป็นร้านส้มตำยำแล้วก็อาหารตามสั่งด้วยครับช่วงนี้ก็จะเปิด 10 โมงปิด 3 ทุ่มครึ่งนะครับร้านเปิดทุกวันครับเคยเป็นวิศวกรโรงงานมาก่อนครับแล้วก็จับพลัดจับผลูเลยมาทำร้านส้มตำเพราะว่าชอบทานส้มตำครับตำยำตามสั่งแซ่บสุดในย่านนี้ครับถ้ารวมระยะเวลาการเปิดก็ประมาณ 4 ปีครับเริ่มต้นจากศูนย์นะครับเพราะว่าเราไม่เคยทำอาหารมาก่อนก็เลยค่อยๆปรับแต่งเมนูตามที่เราต้องการที่เราเคยทานแล้วที่เราชอบทานอะไรเงี้ยครับที่ร้านเราก็จะเป็นร้านสไตล์แบบร้านนั่งชิลครับก็คือมานั่งทานอาหารแบบ outdoor แบบโล่งๆสบายๆอากาศไม่ใช่ห้องแอร์อะไรเงี้ยครับราคาปริมาณแล้วก็คุณภาพที่เราให้ลูกค้านะครับเพราะว่าเราอยู่ในโซนนี้มันเป็นแหล่งอุตสาหกรรมโรงงานก็ราคาไม่สูงมากตำปูปลาร้านะครับของเราจะเป็นน้ำปลาร้าสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเองเป็นน้ำปลาร้าที่ต้มสุกสะอาดผ่านมาตรฐานนะครับทำให้รสชาติน่าทานหอมกลมกล่อมยำแซลมอนของเราก็สามารถดึงดูดลูกค้าได้เพราะเราสามารถเลือกให้ลูกค้าได้ว่าจะใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้าลูกค้าจะทานรสชาติแบบไหนลูกค้าสามารถระบุได้เลยถ้าหลักๆของร้านผมก็จะเป็นเมนูปลาร้าครับจะเด็ดลูกค้าจะติดใจในเมนูน้ำปลาร้ากะเพราของเราจะเป็นถ้าทานที่ร้านจะเป็นกะเพราถาดครับเราจะใส่ถาดก็คือเรื่องรสชาติกับปริมาณคุณภาพกับในราคาที่ย่อมเยาก็เลยทำให้ลูกค้ามีความสนใจถ้าเป็นเมนูที่ต้องสั่งนะครับส่วนมากก็จะเป็นส้มตำปลาทะเลตำหอยแครงกุ้งสดแล้วก็เป็นกะเพราหมูสับลูกค้าก็สามารถสั่งออนไลน์ผ่านช่องทาง LINE MAN ได้เลยนะครับ search ชื่อว่าร้านตำและยำเคหะบางพลีครับแอปก็จะมีเมนูหลากหลายมากมายมีทั้งตัวที่เป็นโปรโมชั่นที่ทางร้านจัดคู่กับ LINE MAN นะครับพอหลังจากเราเข้าร่วมโครงการค่าส่ง0 บาทลูกค้าก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดีลูกค้าบางท่านที่เคยมาทานที่ร้านก็สั่งออนไลน์ร้านตำและยำเคหะบางพลีนะครับอยู่เคหะบางพลีซอย C4 นะครับมีเมนูส้มตำยำอาหารตามสั่งนะครับลูกค้าสามารถฟิวชั่นเมนูที่ร้านได้เลยนะครับว่าอยากทานอะไร LINE MAN very very good.